เอาดิ buff damage ได้หนึ่ง kill เอาดิ เออผมอะไรน้อง ตาย โอ้ สวัสดีครับผมก็อยู่กับช่อง Hero คนบ้าเช่นเคยนะครับน้องๆก็วันนี้นี่ก็มาเล่น rov นะคือว่าคลิปผมก็ลงไปแล้วนะคนดูนิดเดียวเองนะก็จะลงอีกแล้วเช่นเคยนะก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะกูน้องคุณหมิงนะครับเป็นสาย support นะครับก็ไปดูกันนะคือ ก็ไปดูกันนะ ก็ ผมก็นี่ไง support นะที่ผมรอนี่ก็คือคุณหมิงนะครับ นี่เลยนะผมไม่ได้โหลดทรัพยากรเลยนะครับก็เป็นตำแหน่ง support นะครับ support ที่แบบ damage โคตรรุนแรงเลยอะไรประมาณนี้เออ ก็นะครับส่วนวิธีการรับนะก็ขอบอกเลยนะว่าว่ามันให้ login เจ็ดวันนะครับนะ login ให้ครบเจ็ดวันนะครับนี่เลยคุณดูก็ให้ login นะนี่ผมไม่ได้โหลดอีกแล้วเออให้ login ให้ครบสิบวันจะได้ถาวรครับคุณหมิงนะครับอะไรประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้แหละคุณดูก็ต้องเจอกันในโหมดสามสามนะครับไปแหละผมก็ได้ฮีโร่นี้มานะครับก็คือคุณหมิงนะครับเป็นสาย heal แล้วกันผมก็ กดไปเลย มันไม่มี skin สักอันเลยนะขอดูของหน่อย เฮ้ย เราผมไม่รู้ว่ามันคือของอะไรไง สมรภูมิมาเลงไม่มีโอ้ แค่นี้จริงดิสุดยอดมากเลยอ่ะโอ้โห ไปไปเจอกันเลยไม่เสียเวลาละ ได้เวลาคุณมิงออกลงแล้วนะผมพูดแค่นั้นแหละว่า skill อะไรไม่รู้เลยนะเล่นครั้งแรกก็ต้องอย่างนี้เป็นธรรมดา เออคุณมิงขอออกโรงนะครับ ขั้นแรกก็จะ buff ตัวนาตาย่านะครับ buff damage นะก็ไม่รู้ว่าอันนี้น่าจะเพิ่ม damage แหละนะ อันนี้คืออะไรสลับโหมดเหรอ อ๋อ ยังวะ support ครับเพิ่ม damage ให้เพื่อน คือน่าสนใจดีตัวนี้ คือเล่นไม่เป็นครับจบเนาะผมเล่นไม่เป็นครับจบ จริงดินันตยอจริงดิเอออย่างไรเพื่อน flicker ก่อน เราเราเปลี่ยนทายใยให้ฟินิกซ์บ้างปะ เออส่ง damage ให้ฟินิกซ์ไงอย่างนั้นแหละมาก็มาเถอะจังหวะเนี้ยไม่กลัวหรอก ยิงมันยิงมันเพิ่ม damage ให้เพิ่ม damage ให้เพื่อนเอาเลย ยิงต่อเพื่อน เออ สวย buff damage ต่อให้เพื่อน ส่งสายใยให้เพื่อน สายใยแห่งความสัมพันธ์ ช่วยเพื่อนไปแล้วครับ support แบบ แรงหรือไม่แรงผมก็ไม่รู้อะมันกายภาพเลย ก็มาดิครับผมพร้อมบวกเสมออะถ้าผมไม่ตายนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ใจเย็นพี่ตามมีสี่ร้อยอ่ะมันก็รอดจะแรงเลยอ่ะ ฟินิกต้องเกิดแล้วฟินิกต้องเกิดแล้ว มาดิ buff damage ได้หนึ่ง kill ครับไม่ได้ว่ามาดิเกมนี้บอกเลยว่าพี่กินยับไอ้น้อง มาดิ เพิ่มฮิวให้เพื่อนก็ยังสุดอะ โคตรแรง ซัพพอร์ตเพื่อนที่ดีมากเลย อ่าสีแดงสีแดงเผื่อแรงขึ้นนะน้องเอ๋ย อ้าวเล่น ซัพพอร์ตแล้วเหรอเพื่อน เพิ่มสายใยให้ เอาดิ เออผมยังได้ kill อ่ะ โคตรตึงเลยอ่ะ เหมือน skill นี่เหมือนจะเพิ่มเลือดให้ได้นะเออ ดูก่อนดูก่อน เพิ่มไม่ได้เพิ่มไม่ได้ ส่งสายใยให้ เน็ตผมหลุดแน่ๆนะใช่เลย โคตรโคตรฟิลเล่นจอยเลยอ่ะ ส่งสายใยให้ฟินิกซ์ ได้คิวแล้ว สวยฟินิกซ์ ส่งสายใยให้เพื่อน ตายไป สวย นี่ไงช่วยจนเพื่อนเขาเกิดเลย นี่เป็นฝ่ายฟ้าผ้าเลยโคตรเร็วเลยพับพับ เปลี่ยนเปลี่ยนสาย เพื่อเป็น damage ให้เพื่อน สบายแล้วเกมนี้หวานหมูเลย โอ้ ช่วยสกอร์สิบเอ็ดนะ หวานเจี๊ยบ damage ก็ร้อยๆครับเหมือนติดขี้แต่ไม่ได้ติดเลย เพิ่มสายใยให้ ได้คิวแล้ว อุ้ยโทษโทษโทษ เอาไป ดิเพื่อนยิงเพื่อน ตายครับป้อมไป หิว เน็ตแดงแจ๊ดเลย ว่าแล้วไงเขาเล่นครับ เขาจ้องจะเล่นผมอ่ะ ไปสายใยสัมพันธ์ damage สวยช่วยชิวๆ damage อืมสามร้อยสี่ร้อยโคตรแรงอะสแมักแก๊กมากเลยอะชิวๆเกมนี้ไม่ได้ค่าแถมได้ค่าสองคิวด้วยโอ้ยฟีนิกซ์ไม่จบอะแต่เราอยากจบอะเพื่อนคลิปมันจะนานเกินเก็บหมดไม่เหลือใครอืมรักพี่กะลีเหมือนเดิมไหมน้องว่าไงล่ะน้องอะไรน้องตายโอ้ชนะรอดูผลงานเลยคนดูก็คือมันโอเคมากชนะเห็นไหมชนะเลยชนะเลยรอดูนะอันนี้ไม่ได้โหลดแพ็กเสริมนะ <laughs> มันทุกอย่างมันจะแปลกๆเพราะผมไม่ได้โหลดแพ็กเสริมรอดูปึ๊บเปิดมาเออเออฟีนิกซ์ เอ็ม วี พี ไม่แปลกครับผมก็ได้สกอร์ assist ไปประมาณนี้ก็ขอบคุณมากครับไปเลย let's go.